Where's Maya? Safe
ปลอดภัยดี สำหรับตอนนี้
for the moment. You're gonna tell me! Either on your own, or after I skull fuck you and drain your memories out the hole!
ฮะ
Scary.
กลัวเหรอ ฉันแนะนำว่าแกต้องระบายเรื่องแย่ๆออกมาให้หมด อย่าเพิ่งเข้าใจฉันเลย และฉันก็ให้ทุกอย่างไปกับแกหมดแล้ว เข้าใจว่าฉันกำลังจะทำอะไร มนุษยชาติกำลังจะตาย ในไม่ช้านี้ ฉันจะให้มันทีละคน สองคน คิดเกี่ยวกับมัน ไม่มีความขัดแย้งอีกต่อไปแล้ว ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอีกต่อไป แกเห็นไหม ว่าฉันกำลังให้โอกาสครั้งที่สอง
Of your fucking weird, fucking rambling shit! Give me my daughter!
ไม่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 ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้น ถึงเวลาแล้วที่เธอให้ของบางอย่างกับฉัน ที่แกเห็นตอนเด็กของเอมายาแบ่งปัน DNA ที่ยืดหยุ่นและน่ารำคาญของแก เมื่อเธอพร้อมลูกสาวของแกจะกลายเป็นเจ้าแม่ของโลกนี้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งเดียวที่ขวางกั้นระหว่างฉันกับแก และโลกใบนี้ก็คือตัวแก